ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา เลขธูปและฉบับเม็ดเดียว ของอาจารย์แบงค์จัดให้ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางเลขธูปงวดนี้ สาม หก สอง จับวิน สามหก สามสอง และ หกสอง แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียว หนึ่ง สาม แปด จับวิน หนึ่งสาม หนึ่งแปด และ สามแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ